อ้าว เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
大丈夫？
ได้จบอุ้ยเอ็นนาวโอ้โหมันมีคนช่วย <laughs> เนิร์ฟดิสเลยเหรอ อุ
Change my mind.
้ยผมเหลี่ยมนะผมศึกษามาอยู่อ่ะ
Enemy heads up.
ผมศึกษามาอยู่แมวอย่า
あれ。
นี่ไงเอาลงมาเลยอุ้ยโอ้โหไม่โดนเออเฮ้อนบนบนบเออนั่นแหละเอาไปทิ้งให้ดี
大したことじゃないから。
โอ้ย
There's no escape.
เอ้ยโอ้โหแก้ตัวเองได้ <laughs> อ๋ออ๋อมันได้เหรอโอ้โอ้ Mizuki แก้ตัวเองได้นี่หว่าอย่างเงี้ยโอ้ยนี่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 กระทืบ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 เลยนูบังกะจา
Down to try this.
โน
Miss me? 無駄だ。
หมูดาดาหมูดาดา
Could get used to this feeling.
หมูดาดา
Meet you. まあ、嘘だけど。
嘘だけど <laughs> อุ้ยอุ้ยเล่นดุว่ะก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งป่ะเออ <laughs> ก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งให้เรารู้สึกเบียวๆป่ะเออ
逃げるのかい？まあ、嘘だけど。
เออต้องมีให้เบียวๆสักทีหนึ่งหรือเปล่า